คุณ ห่อข้าวให้แน่สิไปยิงปลาก็ไม่นน
ห่อแจ่วกับเกลือคือเก่าเด้อไม่ได้เฮ็ดแนวกิน
เออก็ได้
หาปลาโดมาให้ด้วยดิไม่ได้กินส้มปลาโดนานแล้วนะ
โอ้ยอย่าไปขึ้นตอมต่อปลาโดนช่วงนี้หาโตกับพ่อ
เออเผื่อเห็นเผื่อได้มา
เสียวเลยนี่ไปห่อให้แน่สิออกไปเลยนี่ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผม ครัวปลาแดกมื้อนี้ก็พาพี่น้องมา หายิงปลากินข้าวปลากับพรานนนท์ครับพี่น้องพุ่นพรานนนท์ขึ้นอยู่กกไม้ทางพุ่นละพาเพิ่นมา <laughs> หัดยิงปลาพร้อม มื้อนี้บรรยากาศแบบ ร้อนสุดๆแล้วครับพี่น้อง นี่เด้อ สภาพไม้ครับพี่น้องนี่ พามาลุยเบิ่งอยู่ ป่าไม้ยลาบหกๆนี่แหละครับพี่น้อง มาเดี๋ยวขึ้นผานั่งซ่อมเบิ่งน้ำกันดีกว่าครับพี่น้อง เขามาทางไหน เขามาทางนี้บ่ เดี๋ยว เห็นแล้วเห็นแล้ว ปลานิลเขามาแล้วครับพี่น้อง โอ้ศูนย์บัง โดนมาโดนครับพี่น้อง เอาโดนจังไหนโดนจังไหนโอ้โดนอีหลีโดนอีหลีโดนอีหลี เฮ้ย โดนจังไหนสายคือบ่เรียนกำลังสิว่า อย่าของดิอย่าของดิ ตัวแรกแหกมันแล้วครับพี่น้อง ข้างแดงจึงครึ่ง ดึงขึ้นมาเลยดึงขึ้นมาเลย พานนนท์ผมบอกกล้ายิงครับพี่น้องย่านพลาด <laughs> มือใหม่ยังสีด้วย ปลาหนาสิเป็นโลหมดแล้วครับพี่น้องตัวนี้ สมพวกเพิ่นบอกกล้ายิงอยู่เพิ่นย่านพลาด โอ้ยบ่ถึงบ่ถึง นี่โอ้ได้อยู่ดอกครับพี่น้องประมาณโลอยู่ดอกโลนิดๆ เอาจับได้แล้ว โอ้ยผีเด้อครับพี่น้องตัวนี้ น่าจะบ่ถึงดอกเบิ่งดีๆแล้วน่าจะประมาณ 8-9 ขีดนี่แหละครับพี่น้องบ่ถึงกับใกล้เคียงล่ะพี่ละเอ้างามอยู่ตัวแรกแหกมัน มาแล้วเด้อไอ้นนท์ ตัวแรกมาแล้วเด้อมาแล้วเด้อ มาแล้วมาแล้วเอาเดี๋ยวขอเก็บปลานั่งซ่อมกันต่อเลยครับพี่น้องไป ปลาบ่อยนั่น โดนบ่ ปลายัง
ปลานี่
โอ้ แน่นอนแน่นอน ถึงไหนคือได้บ่
เดี๋ยวมันพันในม้วนยุ่งของ
ดึงเลยดึงสาวเลย
เดี๋ยวม้วน
สาวเสือกเลยสาวเสือกขึ้นมาก่อนมันสิพันเด้ สาวขึ้นมาก่อน
อู้ พันเดียววัน พันเดียวแต่ว่าเลี้ยวเห็นโตปลาอยู่นั่น
โอ้ย ดึงได้บ่
บ่ได้แล้ว
บ่ได้พันไว้ก่อน มือแรงได้จังสิลงเอา ทิมล้อบักไล่ไปงั้นละ
แม่นอันลูกกับพี่ลูกเดียวกัน
เดี๋ยวมาเอาพี่มาเอาพี่ มาเอา
เอามัดไปเหนียวเนาะ
มัดไว้ก่อนมัดไว้ก่อน บ่เป่าสาวเว้ย
เฝ้าสาวอยู่นี่เสียงมันมาของ
โอ้สำเร็จแล้วเด้อครับพี่น้องพานนท์ผม มาแล้วเด้อตัวแรกตัวแรกโอ้ หลังจากที่ซ้อมมือมาเป็นเดือน ประสบผลสำเร็จแล้วครับพี่น้อง มัดไว้ก่อน
มัดไว้นี่ละ
มาเอาลูกดอกพี่ เอา แน่นอนอยู่ มาครับพี่น้อง เดี๋ยวมานั่งซ้อมมือน้ำกันต่อยดีกว่า ฮะ ไม่แล้วบ่ ใช่ เห็นแล้วนั่นเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว โดนบ่ผมว่ามันโดนแล้วครับพี่น้อง โอ้โหปิ่นทองเลยปิ่นทองเลย เดี๋ยว อย่าพันอย่าพันอย่าพันโอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ย สาวขึ้นมาเลย เสียกพันไว้นี่ก่อน สาวเอาปลาก่อนครับพี่น้อง ใส่ปิ้งไอ้นอนใส่ปิ้ง ใส่ปิ้งสวย โอ้ นี่ โอ้ย พี่ครับพี่น้องปลานิ่นตัวนี้ใส่ปิ้งสวยพอดีสิได้ปิ้งบ่ล่ะวะเพิ่นเมาน้ำปลากันเอ้าเดี๋ยวเก็บปลาลุยกันต่อเลยครับพี่น้อง บักไล่เข้ามากครับพี่น้อง โอ้มัน บังง่าไม้ครับพี่น้อง ทางยิงสาดลงไปเลยยัน ลูกดอกฟานง่าไม้ก่อน โอ้ตื่นเต้นแล้วบัดนี้ อยู่ใต้น้ำลึกๆนะ โอ้ไปจ่อย โอ้เสียดายเสียดายครับพี่น้องเสียดาย โอ้ย ตื่นเต้นฟรีเลย อุ้ยเข้ามาพี่ครับพี่น้องเข้ามาไกลเข้ามาไกล หันหน้าใส่พร้อมเด้อ ลองวัดดวงลงเลยบ่ รอจังหวะก่อนดีกว่าครับพี่น้อง โอ้ตื่นเต้นอยู่เด้อโดนเห็นเทีย โมเมนย่านหยังเด้ย่านบ่ได้ย่านบ่ได้ยิน โอ้ไปแล้วครับพี่น้อง คือมาหยอกกันดูแต่เนาะ หายเลย โอ้เสียดายเสียดาย ขาสั่นตุบๆเลยพี่ครับพี่น้อง ขาสั่นตุบๆเลย แค่เห็นตัวขาสั่นแล้ว เอา ถ้าเบิ่งเพิ่นวนมาใหม่พุ่นล่ะครับพี่น้อง เอา พักแล้ววันนี้ <laughs> พักยกกันก่อนครับพี่น้อง
ข้างใส่บ่
ปลาข้างนี้ละ ปลาบ่ ค่อยร้อยแล้วก็เลยว่าสิพากันปิ้งปลานี้นี่ละกินก็สวยก่อน จังว่ากันใหม่อีกรอบนึง ปลานิ่นก็ ใส่พอดีปิ้งแล้วครับพี่น้อง ส่วน <laughs> ปลาที่พานนนยิงไว้อยู่คุณ แช่น้ำไว้อยู่ครับพี่น้อง <laughs> มื้อแลงจังลงเอาทีเดียวบ่ทันอยากพากันกวนปลาบันได เอาเดี๋ยวถ่ายข้าวสวยน้ำกันจะเข้ากันครับพี่น้อง คิดว่าสุกคักเลยล่ะครับพี่น้อง <laughs> คือสิบ่ได้กินปลาหวานลงมื้อนี้ อ้าวพี่น้องแกะให้นี่ โอ้ผีเด้อครับพี่น้องอิหยังนี่ใส่หวานมานี่
เออ
<laughs>
กินสิกินใส่นะ
เจ้ากินมันว่านี่
แม่น
เว้ยดีแม่บ้านผมหอยห่อแหนมให้เพื่อเป้าว่าซั่นนี่กินกับแจ่วมา มาเด้อมาเด้อมาเด้อครับพี่น้องแซ่บๆน้ำกันเด้อโอ้ยแว่นก็บ่ถอดเนาะไปนี่ก่อน
มา
เอา
ใส่อ่อน เนี่ย
ปื้ย แนวมักแนวมักเด้อ ปั่นให้ผู้กับยาก่อนปั่นใส่อ่อนนี่บ่ให้บ่ดอกเนาะ
เนื้อละ
<laughs> ตัวเนื้อแล้วเนาะเอาปีเว้ย เอา เด้อผู้ยาเด้อกินข้าวน้ำลูกน้ำหลานเด้อรอบบ่ายนี่ให้ มันหมาเนี่ยเด้อใส่บักใหญ่ๆเด้อเอา มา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 ครับพี่น้องกินข้าวสวยน้ำกันก่อนจังลุยกันต่อ ปลานิล
สุกดีไปแล้ว
สุกสุกสุกปานนี่ หมอมุนเอเล่พี่นะโอ้หนึ่งวันมาแล้ว
รู้จักปะเนี่ย คนในเอื้อนนี่นะนี่
<laughs> โอ้ หวานจ่อยๆ
ชิมมัน ก็ชิมได้
อะไร
ใส่แก้วชิมได้ไหม
บ่
กินเสืออ่อนไหมเนาะ
กินซ้ำนั่นบ่
กินเสืออ่อน
คือใส่อ่อน นี่นะ อุ้ยเนื้อขาวอ่องตอง อุ้ย ครับ
ครับ วันบ่าย 3แล้ว
สิประมาณนั้นล่ะ คิดว่า จอบสัก2 ชั่วโมง น่ะถ้าหมานนี่ชั่วโมงเดียวกับหมานดิ ถ้าบ่หมานนี่เบิดมือกับบ่หมานเด้
มันมาแล้ว
มือหมานชั่วโมงเดียวกับหมาน
ซุมมันขึ้นเป็นกลุ่มเนาะมันขึ้นไกลพุ่นเนาะ
มาครับพี่น้อง กินข้าวอิ่มแล้วก็ มานั่งซ่อมกันต่อ จากนี้ไปหาคำเพียหมานอีกจักตัวจักใด มิดซีรีส์ครับพี่น้อง สรุปว่าเอานี่ปลาลอยได้ช่วงเช้าพุ่น ว่าสิพากันลงเอาปลาแล้วก็สิกลับเลยแหละครับพี่น้อง ท่านโน้นผม ถอดเสื้อลงแล้วพุ่น เดี๋ยวมาลุ้นมึง ปลานิลน้ำเพิ่น <laughs> ตัวแรกของเพิ่นว่าสิ ตัวใหญ่บ่ ถึงโลว่าไรนน
จักว่ะ
คิดว่า เลี้ยวเบิ่งอยู่ข้างเทิงคือจังใหญ่อยู่เด้อติ น้ำเลิกบ่
เลิกอยู่เด้บดเอาแบบได้เนาะบัดนี้ บดเอาแบบได้เนาะ
จังใด ก็ จับเอาขี้ปลาแล้วก็ปลดลูกดอก โอ้ได้มุดครับพี่น้อง ได้มุดเบิ่ง แล้วคือสิเลิกอยู่
มันคิดอ่ะ
ฮะ
ของไหนกู
บักไล่นี่คือสิบ่ได้กินหรอกครับพี่น้องมื้อนี้ ไปแล้ว ไหนวะ
อ๋อคือดึงมาขึ้น
มันพัน
ลูกหลอกเสียเนาะบัดนี้
น้ำท่วมหัวปานนั้นบ่ มาแล้วครับพี่น้องโอ้สมอยู่สมอยู่ <laughs> ตัวแรกก็ว่ามันสิเป็นโลพุ่นแล้วครับพี่น้องนี่โอ้ตัวแรกของพานนท์เด้อ อีโอ้เป็นโลเป็นโลเป็นโลแบบนี้โลกลัวอยู่ดอก
ครับแม่ หัวบ่เปียกบ่ได้เนาะ
<laughs> บ่เปียกบ่ได้ปลา
เงืด ของ
พี่ครับพี่น้อง สมอยู่สมอยู่ บ่ตายเด้อถึงแช่น้ำไว้เบิดมือก็บ่ตายครับพี่น้องปลานิลนี่ถ้าแม่นบักลายนี่แช่น้ำไว้10 นาทีเท่านั้นล่ะแข็งคือดื้อ นะ จับโชว์ผลงานเนี่ยบันทึก สุดยอด <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ซ้ำนี้ก่อนละครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เบิ่งมาจนจบคลิปเด้อครับผม ไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง
โอ้ยคือกลับค่ำแท้
<laughs> หมานตัว
ใช่ละปลา
<laughs> ให้นนไปเบิดแล้ว
อ้าวแล้วมาดูค่อยล่ะ
ปลาโดบ่ได้จักตัวเห็นซื่อๆแต่ว่าบ่ได้ได้แต่ปลานิลล่ะก็เลยให้นนไปเบิดเลยเฮาได้กินดูอยู่ <laughs> เฮ็ดหยังอยู่น่ะ
ทำแนวไปใส่เขียดน้อย
โอ้โห กันซั่นเฮาไปหาเก็บเขียดน้อยกินแลงกันปะ
เออเออเออ